เฮ้ย มันเปิดยังไงวะเนี่ย
ฉันก็ไม่รู้นี่ ปุ่มมันอยู่ไหนเนี่ย
หรือว่ามันกดอย่างนี้นะ เฮ้ยนั่นหน่อย
โอ้ยตาฉัน
เฮ้ยนั่นหน่อยเป็นอะไรหรือเปล่า
โอ้ย โอ้ยโอ้ยตาฉันน่ะนายเปิดเครื่องอะโดนตาขวาฉันเลยเนี่ย
เฮ้ยเฮ้ยนี่มันเกิดอะไรนี่หนู โอ้ย หนูเล่นเครื่องตัดหญ้านะเหรอเนี่ย
ผมแอบเข้ามาเล่นเครื่องตัดหญ้าคุณน้าครับ
น้าก็บอกแล้วไง ว่าหินน่ะมันจะกระเด็นไปทั่ว
แล้วนั่นหน่อยอ่ะก็เอาตาไปใกล้เครื่องตัดหญ้าครับหินมันเลยกระเด็นเข้าตาครับกระเด้งกระดอนเลยครับเข้าตา
หนูเอาหน้ามารับก้อนหินเนี่ยมันก็โดนตาสิลูกน้าบอกน้าเตือนไม่ฟังนะ ทำไมเป็นคนไม่รู้ความอย่างนี้
ผมยังไม่ทำแล้วครับคุณน้า
หรือจะต้องรอให้ตาบอดก่อนฮะ
เฮ้ยคุณน้า
เอ็งอยากตาบอดเหรอ
ผมผมไม่ทำอีกแล้วคุณน้า
เฮ้ยรอด้วยนั่นหน่อย